รายละเอียดนิดหน่อย สองพันยี่สิบ Navara Minorchange เวอร์ชันไทย ขณะนี้ผมได้ข้อมูลนิดหน่อย ใช้คำว่านิดหน่อยนะครับ เพราะไม่ได้เยอะจริงๆ แต่ก็เป็นรายละเอียดสำคัญของ สองพันยี่สิบ Nissan Navara Minorchange เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Nissan Frontier โฉมใหม่ที่เปิดตัวในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ บรรดานักธุรกิจดีลเลอร์และรวมถึง Product Genius ของ Nissan เมืองไทย เริ่มได้รับการอบรม แล้วก็ได้เห็นคันจริงของ Navara สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆเท่านั้น ดีไซน์ตัวรถของ สองพันยี่สิบ Navara จะมีความใกล้เคียงกับรูปภาพในนี้ ซึ่งก็ไม่สามารถบอกว่าใกล้เคียงแค่ไหนนะครับ เพียงแต่ว่าที่ไม่เหมือนเลยก็คือดีไซน์ไฟหน้าของ Navara เนี่ยจะดูใกล้เคียงกับของเดิมมากกว่า แต่ว่าตัวของใหม่เนี่ยดีไซน์ไม่เหมือนกับตัวเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นคนละชิ้นส่วนกัน ในรอบนี้นิสสันจะเปิดตัวเกรดย่อยที่สมควรเปิดสักทีก็คือเกรด Pro โฟร์ เอ็กซ์ เกรดพรีเมียมท็อปสุด มีให้เลือกทั้งแบบขับสองล้อแล้วก็ขับสี่ล้อนะครับ กระจังหน้า Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ จะเป็นสีดำ แต่ถ้าเป็นกระจังหน้า Navara รุ่นธรรมดาจะเป็นสีบรอนซ์ครับ และได้ยินมาว่าดีไซน์กระจังหน้า Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ จะแตกต่างจากกระจังหน้า Navara Minorchange ตัวธรรมดาครับ ส่วนขุมพลังดีเซล สองจุดสาม ลิตร จากเรโนนั้นก็มาประจำการไว้ในรุ่นท็อปๆ คาดว่าน่าจะยกระบบเกียร์จากเทอร่ามาติดตั้ง อ้อ ไม่มีเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด ตามข่าวลือก่อนหน้านั้นนะครับ และมีความเป็นไปได้ว่ารุ่นท็อปเนี่ยราคาน่าจะใกล้เคียงกับนาวาร่ารุ่นเดิมด้วย และอีกข้อสงสัยหนึ่งก็คือตัวรถจะสูงขึ้นไหม ซึ่งหลายคนก็ไม่อยากซื้อนาวาร่าเพราะตัวรถไม่สูงเท่าที่ควร คำตอบคือสูงขึ้นครับ แต่ว่าแหนบเนี่ยยังไม่เทิร์นบนเพลานะครับ ก็น่าเสียดายนิดนึง เพราะตลาดรถกระบะเมืองไทยอย่างที่ทราบกันอยู่ ว่าบ้านเราเนี่ยเอาความสวยความเท่ไว้ก่อน ส่วนความปลอดภัยนั้นเอาไว้ที่หลัง แต่นาวาร่าจะสูงขึ้นอีกสักเท่าไหร่ ต้องรอดูก่อนครับ และอีกจุดหนึ่งเลยยืนยันได้เลยคือ ภายในห้องโดยสารไม่มีการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนนะครับ เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้ว ภายในนาวาร่า สองพันยี่สิบ ไม่มีความเปลี่ยนแปลง แต่ก็ยืนยันตรงนี้ไว้เลยว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เทอร่า เปลี่ยนภายในแน่นอนครับ ใหม่หมดจด ยืนยันจากลูกตาของแอดมินที่สวมคอนแทคเลนส์ซึ่งผมเห็นภาพนั้นแล้ว คาดว่า detail รายละเอียดของเทอร่าน่าจะมีให้ได้ยินเร็วๆนี้ กำหนดการเปิดตัว สองพันยี่สิบ Nissan Navara Minorchange คือวันที่ หกถึงเก้า พฤศจิกายน รอบสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็รถลงโชว์รูมวันที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบ เป็นต้นไป กำหนดการนี้ไม่แน่ใจว่าจะชัวร์หรือเปล่านะครับ หรือว่าถ้ามีความเปลี่ยนแปลงจะรายงานให้ทราบอีกนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ